สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผม pol นะครับ แล้วก็เกม Seven Knights นะครับ วันนี้เนี่ยก็ จะมา เปิดการ์ดนะครับ โชว์ เนาะ จะแนะนำเลยครับว่าไม่มีช่วงไหนนะครับ เหมาะที่จะเปิดการ์ดเท่ากับช่วงนี้แล้วนี่ครับ ตอนดูตอนนี้ดู S Time ครับ สิบเอ็ดนาฬิกา แล้วก็ ฮอตทะเอ้ยกิจกรรมอัศวินครับ มีให้เลือกถึงสี่ตัว นะครับเนี่ยทั้ง เอส หงอคงโซอีแล้วก็เนี่ยตัวกระบี่ กระบี่อะไรไม่รู้ นะครับ ตัวที่ผมอยากได้เนี่ยก็คือ เอส นะครับ ยังคงอยากได้มันมากๆ แล้วก็โซอีครับ มาช่วย ลง arena เนาะ ประมาณนี้ก็มาดูครับว่า จะได้ไหม มาเริ่มเลยนะครับ ก็ เริ่มจากการผสมครับ สามดาวแล้วกันนะ สามดาวสามดาว สามดาวครับ ผสมครับ คู่แรก ไป ปืด โอ้ เบลลิก้าครับ ผมทำเลเวลสี่สิบไปที่เรียบร้อยครับ ก็คือ เอามานี่ก็เป็นอาหารหรือไม่ก็ผสมนะครับ ไม่ดีครับ เปิดตัวเปิดใจมา ต่อครับ อีกคู่หนึ่ง ไป วืด โอ้ วิกตอเรียนะครับ มีตั้งกี่ใบต่อกี่ใบแล้วไม่รู้เนี่ยตัวเนี้ย โอเคครับ ยังไม่ได้ตัวที่น่าพอใจ ต่อไปครับ คู่ที่สาม ไปครับ ซาร่ากับเวนดี้นะครับ ออกมาเป็น เอส โอ้โห เฮเวนเนียครับ ไม่ได้ใช้นะ ไม่ได้คิดจะปั้น ก็เลยคงจะ ไม่ดีเช่นเคยครับ ต่อไปครับ เอ่อ แคตตี้กับโคโค่ครับ ว่ามา ว่ามา คู่ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย คู่ที่สี่ครับ ว้าว ได้เมย์ครับ ถือว่าโอเคนะ ตัวนี้จะปั้นอยู่แล้ว มันเป็นตัว สำคัญนะครับ ทุกคนก็ควรจะมีนะตัวเนี้ย แล้วทำสี่สิบไปด้วย โอเคครับ รับได้ ต่อไปครับ คู่คู่สุดท้ายของสี่ดาว ตัวนี้กับคารอนนะครับ เพราะว่าสาม สามตัวที่เหลือเนี่ย ผมต้องเอาไปปั้น ก็เลย ไม่ได้เอามาบวกกับเขานะครับ นี่คู่ที่ห้าครับ ไป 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 โอ้โห เฮเลเนียครับ มาทั้งพี่ทั้งน้องครับ ทั้งเฮเวนเนียและเฮเลเนีย ก็ เหลือคู่สุดท้ายแล้วครับ อีวานครับกับเฮเลเนียครับ หกดาวนี่มันวัดใจเหมือนกันนะ ถ้าได้ตัวดีๆมาก็โคตรดีเลย แต่ถ้าตัวกากก็คือเจาะรู มาครับ บืดมาแทงกับแทงออกมาเป็นรูดี้เลยไหม โอ้โห <laughs> ได้ได้จินครับ ก็ถือว่าเป็น โอเคไหมอ่ะ ก็ก็เขาใช้กันเหมือนกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ ว่าจะปั้นไม่ปั้นตัวนี้ โอเค นี่ครับ ที่เราได้มา หก หกตัวนะครับ ก็โอเคนะ ถือว่าเป็น เป็นพวกหน้าตาดีทั้งหมดนะครับ ไม่ได้เป็นพวกอสุรกายสัตว์ประหลาดเนาะ โอเค ต่อไปนะครับ ก็เราจะมาเปิดการ์ดเนาะ เริ่มจากเรียกฟรีก่อนเลยครับ เรา เราชอบครับของฟรี มา โอ้โห ไม่ให้ลุ้นเลยนะ ต่อไป ผมจะเปิดประมาณ หนึ่งพัน บี้นะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ขอเป็นแบบ สิบครั้งนะครับ สิบแถมหนึ่ง แถมปะวะ บวกเนี่ยครับ โบนัสบวกหนึ่ง สี่ดาว มา เริ่ม โอ้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สองใบครับ มา ผมมาชอบลุ้นสี่ชื่อก่อนว่ามันจะได้กี่ดาว สีส้มอย่างนี้ก็ <laughs> สี่ดาวครับ ธาตุมืดน่าจะเป็นไอตัวทหารนะ เอ้ยไม่ใช่ โอ้โห เมดูซ่าครับ ต่อไป สี่ดาวครับ ตัว อะไรวะเนี่ย โอ้ย ไอหมู ไอหมูกากนะครับ โอ้โห ออกมาย่ำแย่มาก มา ต่อครับ ปับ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  ทำไมล่ะ นะครับ ผมนั่งดูในเฟซเนี่ย ทุกคนแม่งแบบ เด็กโอ้ ได้อีกแล้ว ง่ายดายมาก อะไรอย่างงี้ เฮ้อ ขอเปิดเลยแล้วนะครับ ผมต้องการ เอส ครับ โอ้โห ลุกครับ ก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยครับ ต่อครับ เราต้องการ เอส นะครับ กับ โซอี เฮ้ย คราวนี้ใช้ได้ว่ะ ลุ้นได้นะ อันไหนก่อนดี นี่แล้วกัน เฮ้ย มาแล้วอ่ะ ผมเห็นผมของเอสมาแล้วเนี่ย อี ไอ้นั่นแน่เลย ไอ้เมดูซ่าอีกแน่เลย เอ้ย ไม่ใช่ เอ้ย ได้หมิงหมิง โอเคนะ ใช้ได้ ใช้ได้ แต่ว่า meta นี้มันมากัน ไอตัวโซอีมันมากัน ห้า damage อะ หมิงหมิง ผมว่ามันก็เริ่มแบบ ไม่ค่อย work แล้ว ต่อไป ลีน่าครับ <laughs> ต่อไป อืม เป็น เป็น เป็นธาตุเวทนะครับ เบลลิก้าแน่เลย โอ้ มาอีกแล้ว ที่ตอนแบบ ยังไม่ทำสี่สิบเนี่ยแม่งหายากมากนะครับ ธาตุดินครับ อะไรวะ เวนดี้ โอ้ ตัวแบบ drop ง่ายมากนะครับ สุดท้าย พระเจ้า ยังไม่มี <laughs> ตัวดีๆเลยอ่ะ ไป ต่อ สุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย โยโย่นะครับ ไป สามใบ เปิดแม่งเลย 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 พระเจ้าครับ ไม่มีเลย ไม่ได้ อ่ะ ถ้า ถ้าช่องเก็บของยังไม่เต็มผมก็จะเปิดนะ ไป เห็นไหม เต็ม ก็ เรียบร้อยครับ ถือว่าล้มละลายนะครับ สิ่งที่เก็บมา นมนาน นมนานนะครับ ก็ละไมหาย นี่ครับ ดูผลงานครับ เปิดมาประมาณ เนี่ย สี่สิบสี่ ตัว ดูสิ่งที่ได้ครับ ก็คือมีหมิงหมิงมาครับ ปลอบใจหนึ่งตัว แล้วคืออะไร ผมจะกลับไปดูนะครับ เลทคืออะไรครับ เลทคืออะไร สีตัวนี้ครับ ไม่โผล่สักตัวนะครับ ที่แบบ บางคนที่แบบเปิดโซอีแม่งได้ สามสี่ ใบอะ ในครั้งเดียวนะ โอ้โห อ่า ก็ ก็นะ มันก็คง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เศร้าครับ ไปปาดน้ำตาก่อนครับ บ๊ายบายครับ